ฮัลโหลครับ
แบะ
ครับผม
อันนี้ผมรับรู้มาแล้วเนี่ย
ครับผม
แล้ว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
แบะ
ครับผมครับผม
ผมรับรู้มาแล้วอ้าวแล้วถึงไอ้นั้นมันขอแค่ไอ้ปืนแมกนัมคืนนี่
11ปืนแมกนัมมันมีทะเบียน
ฮะ
ทางฝั่งพี่ได้ตกลงว่าจะให้11
ไม่มันบอกแมกนัม อ้าวเนี่ยเพราะคนกลางไม่คุยกันเนี่ยแล้ว
ไม่ ไม่เขาบอกไม่
ผม
ผมคุยกับเขาแล้วก็บอกไหนก็บอกว่า11เขาบอกว่าแมกนัมมาปืนมีทะเบียนเดี๋ยวเขาจะให้เพื่อนเขามาเอาเจ้าของปืนเจ้าของชื่อปืนนั้น เขาบอกว่ากระบอกนั้นอ่ะเขาจะให้ยะเจ้าของปืนมาเอาเอง
ไม่ แสดงว่ามันคุยกันตกลงกันผิดแหละไอ้พวกนั้นนึกว่าจะคืนแมกนัมแหละ
อื
ไอ้พวกนั้นบอกที่ก็คืนไม่ได้อ่ะเอาแล้วไม่เอาไง
ม ไม่ถ้าคืนไม่ได้
ก็คืนได้แต่แมกนัม
แล้วที่ตกลงไว้น่ะ
แมกนัมมีทะเบียนมีทะเบียน
แล้วที่ตกลงว่าจะให้ปืนคืนนั้นก็คือ
โอ้แมกนัมไงแบร์ต้องคุยกับญาติแบร์ดี
ไม่ผมคุยดีแล้วเขาอธิบายดีๆแล้วไงเขาบอกว่า
ใช่ แล้วถึงเรื่องเงินอะไรนั้นก็ไม่
จ่าย
ได้อะไรมากด้วย
อะไรนะ
ไม่ถึงขั้นที่แบร์บอกด้วย
อะไรนะ
ไอ้เรื่องเงินอะไรนั้นไม่ถึงขั้นที่แบร์บอกด้วย
50,000
ไม่ถึงขั้นที่แบร์บอกอ่ะผมพูดได้แค่นั้นแหละ
แล้วญาติผมบอกอยู่ว่ารถในรถเงินในรถอีกนะ
แล้วผมถึงบอกว่าไอ้ญาติแบร์พูดผิดพูดมั่วไง
<laughs>
แล้วแบร์ยังเชื่อ พี่เชื่อญาติแบร์เหรอ
อืมญาติผมเขาไม่โกหกอยู่แล้ว
แบร์ส่งเบอร์เจ้าตัวมาให้ผมคุยเนี่ยจบเลยแบร์ส่งอันนี้แบร์บอกเบอร์เจ้า
แล้ว แล้วทางแล้วคืนนั้นเอาไปเท่าไหร่ล่ะ ทำไมถึง50,000
ผมไม่รู้เรื่องอะ
อืม
ผมก็ไม่พูดไม่ได้ผมไม่รู้เรื่องอะ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าไม่ถึง50,000เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าไม่ถึง50,000แล้วมาบอกว่าไม่รู้เรื่องอีก
ก็มันพูดมาแบบ มันพูดให้ผมฟังอะ แล้วแกรู้ได้ไงว่าถึงอะเนี่ยผมก็ยังงงเนี่ยถ้าเราคุยกันนะมันไม่จบหรอกมันยิ่งมีปากมีเสียงแบบ
ก็ญาติผมบอกอยู่ 50,000 ฮะ ฮะ
ผมว่าถ้าเราคุยกันตอนนี้มันไม่จบหรอกมันยิ่งมีปากมีเสียงไงเพราะแบกก็เถียงผมก็เถียงกันไงเพราะเราไม่ใช่คนที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ไง
ใช่ ไม่แล้วทางพี่ตอนนี้จะเอายังไงคือปืนนั้นไม่ให้คืนอยู่แล้วใช่ไหม11นั้น
ก็เขา บอกว่า เขายอมคืนแค่แมกนัมไงแบบ
อ๋อ ไม่ถ้าคืนไว้นั่นนะผมขอเงินคืนได้ไหมล่ะ เพราะว่าไม่น่ามาปืนมีทะเบียนเดี๋ยวผมอ่ะจะให้เจ้าของปืนไปเอา จ่ายค่าปรับ ส่วน11 มมที่ตกลงว่าถ้าพี่ไม่ให้คืนก็ผมขอเงินคืนได้ไหมเปล่าล่ะ โอเคไหม
แบไปคุยเดี๋ยวผมให้เบอร์ไปคุยกับมันเองเลยผมไม่รู้เรื่องผมก็ตัดปัญหาแล้ว ผมเขาขี้เกียจคุยกับมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้เบอร์
พี่ให้เบอร์เขามาก็ได้ เบอร์คนที่จับนั้น
จบ
เดี๋ยว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลแบ๊
ญาติผมไม่รับสายอ่ะ
แล้วเอาเบอร์ให้ผมเลย
อะไรครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล ครับแม่
คือเมื่อกี้เขาฝากอ่ะเขาบอกว่านั่นแหละ คือทางเขาน่ะถ้าพี่จะเอาเรื่องเขาไม่มีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้คือพี่ได้พูดไปแล้วว่าแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น แต่ฝั่งพี่อ่ะไม่ได้ตามข้อตกลงเอง แต่ทีนี้
อืม
ผมจะมาเคลียร์ให้มันจบไงไม่อยากให้มันรู้สึกทั้งสองฝ่ายเข้าใจไหม
ได้ผม ผมก็อยากให้พวกผมจบ
อะไร
แล้วแบถึงทำไมถึงต้องไปด้านไปเปิดพูดอะไรอ่ะเห็นพวกโตวาอะไร
อะไรนะครับ
แบไปด้านแบพูดว่าอะไรอ่ะ
ที่ด่านนั่นเหรอ
อ่าเพราะว่าแบไปโวยวาย
ที่ด่าน ผมไม่ได้ไปโวยวายผมไปหาว่าคืออยากทราบว่าใครอ่ะ แค่นั้นเองแล้วคนตรงนั้นบอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวผมติดต่อให้แล้วเขาก็เอาเบอร์ผมไป
อ่า
แล้วผมก็บอกเรื่องว่ามันยังไงยังไงยังไงแค่นั้นแหละ
แล้วแบเชื่อเหรอว่าญาติแบพูดความจริงอ่ะ
อันนั้นผมก็ไม่รู้แต่ญาติผมมันพูดจริงอะไรกับผมนั้น
อ่า อ๋อ
ญาติผมมันพูดจริงแน่นอนนั่นแหละ
แล้ว อ่า แล้วแล้วทำไมแบไม่เอาเบอร์ให้ผมคุยทีกับญาติแบผมขอคุยกับญาติแบเลยมาก
แล้วทีนี้ คือเขาอะพูดไทยไม่ค่อยชัดไง
ผมจะได้รู้ว่ามันเป็น
คือผมเนี่ยมาเคลียร์แทนเขาไงเข้าใจไหมเขาฝากให้ผมมา
อ๋อ
คือถ้าพี่อ่ะ ไม่ถ้าพี่ไม่เคลียร์ผมก็ไม่เป็นไรผมแค่เป็นคนกลางไง
ไอ้ผมได้ข่าวมาเหมือนกัน ว่า อ๋อเออ
แต่เขาฝากให้ผมมาเคลียร์คือตามนั้นแหละเขาขอแค่ให้พี่ตามที่พูดเอาไว้แค่นั้นแหละ
อ่า อ่า อ๋อ
คือจะได้แบบ
แล้ว ถึงตอนนี้คือจะเคลียร์อะไร
อะไรนะ
ว่าตอนนี้จะเคลียร์อะไรครับ
ก็คืออยากให้พี่ทำตามที่พูดไงก็บอกว่าพี่เอาเงินไปแล้ว50,000ก็บอกว่าจะให้ปืนคืนปืน 11นั้น
อ่า อืม เขาพูดอย่างนั้นได้ไงอ่ะว่าเอาเงินมาไปถึงยังไงไอ้ลูกน้องผมบอกไม่รู้เรื่องเลยไอ้ฝักพวกผมอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้ฝักพวกมันบอกไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่เข้าใจ
เนี่ยผมอยากจะคุยกับเจ้าตัวเนี่ยก็ถึงว่าแบถึงไม่เข้าใจเนี่ย ผมถึงอยากจะคุยกับเขาเจ้าตัวนี่ประสานสามสายก็ได้
เดี๋ยวผมจะลองติดต่อเขาอีกทีหนึ่งนะ
ไม่ผมก็อยากให้มันจบไง
ใช
มันจะ
่
แต่ว่าคนนู้นคนนี้โทรหาผมมันจะหลายเรื่องอ่ะแบอย่าไปบอกคนนู้นคนนี้ทำไมหลายเรื่องอ่ะ
อ๋อ ก็ทางพี่บอกว่าจะโทร
แล้วคือแบจบมันจะได้จบกันง่ายๆที่ดีอ่ะเราคุยกันแค่
และทีนี้พี่ไม่โทร ผมก็เลยเขาบอกว่าเขาช่วยผมให้มา
เราคุยกันแค่คนสามคนไม่ดี ใช่เพราะว่ามันจะได้หาทางออกกันจบทั้งสองฝ่ายจริงไหมแบบ
ใช่เนี่ยผมหาทางออกอยู่นี่ไง
ใช่ครับ
ผมมาหาทางออกอยู่ไง
ตอนนี้แบร์อยู่ไหน ตอนนี้แบร์อยู่ที่ไหนตอนนี้แบร์อยู่ที่ไหน
ฮะ เนี่ยอยู่บ้านแล้วเนี่ย
ถึงบ้านแล้วแล้วก็ไอเขาคุยกับไอญาติแบร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
เขาไม่อยู่บ้านนั่นแหละเขาผมโทรไปเมื่อกี้เขาไม่รับสาย
แล้วถึงเราจะเอาไงต่อรอเขารับสายหรือว่าอะไร
ไม่คือถ้าเคลียร์กับผมก็คือจบก็คือจบนั่นแหละ เขาฝากผมมาทำตามที่พูดนั่นแหละแค่นั้นเอง เข้าใจไหม
ทำตามที่พูด
ว่าเขาพี่รับปากว่าจะให้ปืน11 มม.คืนเนี่ย แต่ถ้าพี่ไม่ให้ปืนคืนแล้วก็ให้เงินคืนก็ได้
พูดอย่างนี้คือยังไงหาว่าผมเรียกเงินหรือว่าอะไรอ่ะ
อ้าว แล้วเมื่อกี้ก็ยอมรับอยู่ว่าผมบอกว่าเรียกเงินนะไม่ถ้าพี่ไม่เคลียร์ผมไม่เป็นไรที่ผมก็แค่มาเป็นคนกลางไง
แบ ผมงงว่าแบร์คนกลางแล้วทำไมแบร์เชื่อญาติแบร์จังอ่ะ แบร์ไม่รู้ความจริงอะไรเลยอ่ะ
คือ ไม่รู้นะ ถ้าพี่ไม่เคลียร์ผมไม่เป็นไร
ใช่
ผมจะไม่ยุ่งแล้วเรื่องนี้แล้วทีนี้ญาติผมมันเขาก็จะไปหาผู้ใหญ่แล้วแหละ
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเขาติดคุกเขาบอกไม่เป็นไรอยู่แล้วเขายอมไงเพราะว่าทางพี่พูดไปแล้วแต่จะไม่ตามพูดเองไง
อ่า อ่า เอาละ
ผมมาเลยบอกเดี๋ยวผมจะมาลองคุยดูจะมาลองเคลียร์ดูมันจะมาให้รู้สึกทั้งสองฝ่ายไงเข้าใจไหมที่ผมกำลังสื่ออยู่นี่จะมาเคลียร์ไง
อันนั้น แล้ว ผมอ่ะ ผมก็อยากเคลียร์พวกคนด่านแต่ถึงว่าคราวนี้มันไม่คนกลางเคลียร์ไงผมจะพาคนกลางไปเคลียร์กับคนกลางอ่ะ
อืม
คนที่อันนั้นไงอันนี้คนกลางมันไม่ใช่คนกลางแบกคนกลางไงเราก็ฟังความต้องฟังความฝ่ายเดียวไม่ได้ไง
อืม
จริงไหมแบงค์ผมพูดถูกไหม
ไม่ก็ไม่รู้แหละแต่ถ้า
อ่า อ่า
คือญาติผมถ้าผมไม่เคลียร์แกก็จะไม่เคลียร์แล้วไง
โอเคครับ
เขาก็เลยส่งผมมาขอช่วยเคลียร์ไง
ครับ อ่า
จะให้เรื่องที่ผมบอกนั่นแหละจะให้จบแบบไม่รู้สึกนั้น แล้วก็พี่ได้พูดไปแล้วว่าแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น
อ่า ไอ้อย่าพูดว่าผมพูดผมไม่รู้เรื่องผมแค่เป็นคนกลางเหมือนกัน
พี่ก็เป็นคนกลางเหมือนกันเหรอ แล้วจะทำยังไงอ่ะ
งั้นเด็กก็ผมว่ายังติดต่อเจ้าตัวไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเอายังไงนะ แต่ผมว่าให้ ญาติเช็คแล้วแหละเมื่อกี้ว่าสำนวนที่จับปืนไม่มีที่ไม่ได้ลงบันทึกประจำวันทีนะ
อืม
อืม แล้วทีนี้
แล้วแต่แบร์เลย
ผมก็อยากเคลียร์ให้จบให้ที่ผมบอกอยากให้จบให้จบให้
แบร์บอกอยากเขียนให้จบแต่แบบพูด
ฮะ
แบบ เหมือนคู่กันเลยแบบ
อ๋อเป็นอย่างนั้นไปสักแล้ว เมื่อกี้ผมพูดขู่อะไรอ่ะ
อะไรแบร์จะลงบันทึกประจำวันอะไร
ผมบอกว่าเมื่อกี้ผมโทรไปถามญาติแล้วให้ญาติช่วยเช็คหน่อยว่าข้อมูลน่ะ มีอะไรอ่ะ อะไรนะมีการบันทึกประจำวันจับปืนไหม
อืม
แล้วทีนี้ญาติบอกว่าไม่มี
อืม แล้วถึงแบร์เอาไง
ไม่ผมอยากให้จบนั่นแหละ ถ้าพี่ไม่ให้ปืนก็จ่ายตังมาก็ได้ปืนเถื่อนนั้นไม่ต้องให้คืนก็ได้
แล้วถึงให้จบแล้วคือไอ้คนไอ้เจ้าตัวฟังแบร์นั้นมันต้องการอะไรอ่ะ มันเล่าไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ยผมงงเลย
คืออย่างนี้นะแรกๆนั้น ว่าทางพี่นั้น ได้พูดกับญาติผมว่านะหลังจากให้เงิน 50,000แล้ว
อืม
พรุ่งนี้มาเอาปืนต่อมาเอาปืนคืนตอนเช้า
อืม อืม
แต่ทีนี้ทางฝั่งพี่ไม่ให้คืนที่
เออ
บอกว่ามาเอาตอนเย็นต่อแต่ทีนี้ก็เงียบหายบอกว่าจะโทรก็ไม่โทร
อืม
แต่ทีนี้ญาติผมบอกว่า ขอให้เขาทำตามที่พูดเองเขาไม่ได้อยากได้อะไรเองเพราะว่าเขาได้พูดไปแล้วไงเงินก็จ่ายไปแล้ว
อืม
นั่นแหละเขาขอแค่นั้นแหละ
ไอ้อันนี้เดี๋ยวมันติดต่อกันมาแล้วผมติดต่อมันคุยกับมันแป๊บนึง
อะไรนะครับ
เนี่ยพวกมันติดต่อมาแล้วผมติดต่อมันแป๊บนึง
โอเคได้ครับผม ครับ